ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่องหมอเต๋า Better Life นะ วันนี้เราก็จะมาคุยกัน เรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้ฮะ เดี๋ยวนี้นะฮะตัวของ จุลินทรีย์ในลำไส้นะหรือเรียกว่า probiotic นะฮะ ก็ทำมาเป็น supplement นะครับเป็นอาหารเสริมเนี่ยจำหน่ายมากมายนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการศึกษานะครับพบว่ามีตัวตัวหนึ่งครับ จุลินทรีย์สายพันธุ์หนึ่งครับที่สามารถที่จะลดความอ้วนได้ฮะแล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมสุขภาพเราเนี่ยในหลาย ๆ อย่างนะฮะ แล้วก็จุลินทรีย์นั้นจะชื่อว่าตัวของ Akkermansia นะครับ muciniphila นะครับ Akkermansia นะฮะตัวของ Akkermansia นะครับปัจจุบันเนี่ยมันมีการศึกษาเนี่ยมากมายจริง ๆ นะครับว่าเป็นตัวสายพันธุ์ที่สุดยอดมากนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการลดความอ้วนนะครับในการให้อาหารให้ตัวของผักผลไม้นะครับอาหารเสริมอะไรก็ตามนะครับที่จะส่งเสริมการเจริญเติบโตของตัวของ Akkermansia เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถลดความอ้วนได้นะครับน้ำหนักลดลงนะ ต่อมานะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกเบาหวานนะครับในเรื่องของเบาหวานนะครับในเรื่องของไขมันนะครับในผู้ป่วยที่อ้วนเนี่ยนะครับ Akkermansia ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของน้ำตาลการดื้อของอินซูลินเนี่ย ลดลงนะครับพวกไขมันตัวไม่ดีในร่างกายเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็มีผลในเรื่องของพวกไขมันพอกตับด้วยนะครับมีผลส่งเสริมการลดการอักเสบนะก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในคนไข้นะครับที่เป็นเบาหวานนะครับแล้วก็กินยาเมทฟอร์มินอยู่ก็พบว่าคนไข้เบาหวานที่กินยาเมทฟอร์มินเนี่ยนะครับจะมีตัวของ Akkermansia เนี่ยนะฮะมากกว่านะครับคนไข้เบาหวานที่ไม่กินเมทฟอร์มิน นะฮะผม โอเคฮะต่อมาเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะส่งเสริม ตัวของ probiotic นะครับหรือจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ชื่อว่า Akkermansia นี้อย่างไรนะครับตัวนี้นี่โด่งดังมากนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ศึกษากันมาว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆนะเราต้องรู้ว่าเอ๊ะเราจะเพิ่มจำนวนมันได้อย่างไรนะครับอันแรกเลยฮะเนี่ยที่ผมไปช็อปมาครับ ทับทิมครับ นะทับทิมเนี่ยนะฮะเป็น ผลไม้อันนึงนะฮะที่จะเพิ่มจุลินทรีย์นะครับที่สุดยอดมากๆนะครับคือ Akkermansia เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นได้นะจะกินทั้งทับทิมสดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือคั้นออกมาเป็นน้ำนะครับก็ได้นะหรือเพื่อนๆจะกินพวกทับทิมที่เป็นเม็ดนะฮะ ก็ประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะ เพิ่มตัวของจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Akkermansia เนี่ยจุลินทรีย์ลดความอ้วนอันนี้นะครับสามารถเพิ่มได้นะครับจากการกินทับทิมบ้านเรานี่แหละนะฮะ นอกจากทับทิมแล้วนะฮะมันก็จะมี ตัวของอาหารต่างๆมากมายนะครับที่จะเพิ่มตัวของ Akkermansia ได้นะครับอย่างเช่นตัวของกลุ่มพวกโอเมก้า3พวกน้ำมันปลาพวกนี้นะฮะก็สามารถเพิ่มได้ นะฮะตัวของพวกกลุ่มพวกองุ่นนะครับ grape พวกแคนเบอรี่กลุ่มนี้ก็สามารถที่จะ เพิ่มตัวของ Akkermansia ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กลุ่มพวก resveratrol อาหารเสริมที่เรียกว่า resveratrol นะฮะที่อยู่ในพวกองุ่นอยู่ในพวกไวน์แดงอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเพิ่มกลุ่มนี้ได้นะครับแล้วก็การออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายเนี่ยก็จะส่งเสริมทำให้ตัวของ Akkermansia เนี่ยในร่างกายนะครับก็จะ มากขึ้นนะครับที่จริงมันก็จะมีอีกนะครับอย่างเช่น ในเรื่องของการกินอาหารที่มีพวก carb ต่ำๆนะครับคือมีคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวต่ำๆก็คือกิน low carb diet นะครับพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะส่งเสริมการเกิดขึ้นนะครับของตัวของ Akkermansia ได้นะ แล้วกินพวกอาหารย่อยยากอาหารหมักดองพวกนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะฮะ ส่วน ที่ Akkermansia มันไม่ชอบนะครับก็คืออาหารพวก Western อาหารตะวันตกนั่นแหละฮะอาหารที่มันมีหวานๆมีคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวแบบนี้แป้งแบบนี้มันจะไม่ค่อยชอบนะหรือในกลุ่มที่มีพวกไขมันสัตว์นี่ครับพวก high fat diet ที่มีไขมันสูงๆมันก็จะไม่ค่อยชอบนะครับหรือในกลุ่มพวกแอลกอฮอล์พวกนี้นะฮะก็จะ ไม่ชอบเหมือนกันนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับไปซื้อทับทิมมากินกันนะครับทับทิมนะครับก็จะมีประโยชน์ในการเพิ่ม Akkermansia นะครับที่เป็นจุลินทรีย์ที่ปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็น the best เลยนะฮะ แต่ว่าเสียดายนะฮะตัว Akkermansia เนี่ยเพิ่งต้องรอนิดนึงนะเพราะในปัจจุบันเนี่ยนะฮะจะยังไม่มีอาหารเสริมที่เป็นตัวของจุลินทรีย์ตัวเป็นนะครับคือเขาเลี้ยงออกมาจำหน่ายยังไม่ได้นะจะมีแต่ตัว Akkermansia ที่เป็นตัวตายนะครับที่ผลิตอยู่ในอเมริกานะฮะแต่ว่าเมืองไทยนี่ยังหาไม่มีนะครับก็รอนะครับรอจนกว่าตัวของ Akkermansia เนี่ยเขาสามารถที่จะเลี้ยงนะครับออกมาขายเป็นตัวเป็นได้นะครับที่เมืองไทยได้นะครับก็แล้วก็ซื้อมากินกันนะครับถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยยัง Akkermansia ยังซื้อกินไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆก็กินทับทิมกันไปก่อนนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ